สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้ย
โอ้ย
ทำไมมีคนชอบเอ้ยอย่าเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโปรเจกต์ทำไมชอบฆ่าเราจัง
ใช่
นั่นเดินตามด้วย
มานี่เราแล้ว
เขาเดินตามเอ้ยเพิ่งเปิดโปรเจกต์มาก็ตายแล้ว
ใช่ค่ะมาแล้ว
เพิ่งเปิด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก่อนที่เขาจะมาฆ่าเรา
โอ้ยเออเลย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 
ที่มันไปเซิร์ฟคนไทยตบปลาบวกสร้างบ้านอะไรเนี่ยต้นไม้ก็ไม่มีให้ตัดจะสร้างยังไงแฟ
ตกปลาแรกบอก
แรกตรงไหน โอเค อ่ะก็เรามาเริ่มกันเลยดูซิปฏิกิริยาของเขาจะเป็นยังไง มาเถอะ
โอ้โหเขาฆ่าเราอย่างไม่ยั้งเลยนะคุณ
ใช่ค่ะก่อนจะเปิดคลิปเขาก็ฆ่าเราห้าร้อยกว่ารอบแล้วค่ะ
สามวิเขาฆ่าเราตายแล้วค่ะ
อุ้ย โอ้ย ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ฮะ เธอฆ่าฉันเหรอ
ไม่ใช่ ฉันมือเผลออุ้ยมีคนเป็น YouTube ด้วยในนี้
ไหนไหนไหน
เนี่ย
โอ๊ยอ้าเอออย่าฆ่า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 ฉันอุตส่าห์มาดีอย่าเพิ่งฆ่าเออ
เออ
โอ๊ยอย่าหลุดภาษาอีสาน สวัสดีค่ะ
กูดกูดเลี้ยวเลี้ยวแรง อีอีขัง
อย่าไปตีเขา
ขังมันเกมโหมดจะตียังไง
สวัสดีค่ะ
มีคนเป็น YouTube ด้วยในนี้
ไหนใคร
นี่ค่ะคนชื่อ K O N G อะไรอ้าย
นี่เดี๋ยวอ่านช่วย โอ้ยเธออ่านอ่านอะไรก็อ่านไม่รู้เรื่องหรอก
ฉันไม่เก่งอังกฤษ
คอนเกมทีวี วาย ทีว้า
ยาก
หนีหนีหนีฉันหนีถ้าตอนนี้ฉันหนี
ฉันไม่อยากมาเซิร์ฟดิฉันเกลียด
ว้าหนีหลงเซิร์ฟอ้าวไม่หลง
ทับ โอ พี
ไม่ได้หรอก
ทับ
มันไม่ให้
โอพี แล้วก็อะไร
ไปตกปลาอ๋อมันมันมันบอกให้เราไปตกปลา
ทับ โอพี แล้วก็อะไรบอกมา
ไม่เขาเราไม่ได้รับ โอ พี จากอันแอดเราทำไม่ได้
อืม
โอ้โหอุตส่าห์ได้เบ็ดตกปลาเอาเบ็ดตกปลาที่ดีกว่านี้มาให้
นี่นอนตายเลย ไม่โอ้นึกว่าไม่มีเบ็ดตก
อูแหลกค่ะสุดยอดเธอ
ใช่ หยุดหยุดเลยไอแอดบ้าอย่ามาฆ่ากัน ไอแอดบ้าไอแอดบ้าไอแอดบ้า
ตีอะไรเขา
เฮ้ยตีไม่ได้หรอกพี่ ยา แรงอ่ะตบปากก็ไม่ได้
ตกปลาก็แหลก
โอ๊ย
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่ง
ไม่ตบก็ได้
อยากออกโอ๊ยหลุดละ
เออเออเจ้าของปิดเซิร์ฟแล้วค่ะ
เย
เย้้เดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟใหม่กันค่ะ
ไปเล่นกับคนจีนก็โดดเด้งโดดเด้งพอแค่นี้ละ
ไปออก
คนต่างประเทศขอให้อ่านภาษาจีน
ก็เราขอหาซื้อแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มาต่ออีกนะคะ แบบเราหาเซิร์ฟเจอแล้วค่ะ
ไปเซิร์ฟอะไร ไปเซิร์ฟอะไร
เซิร์ฟเขาเขียนชื่อว่าอะไรนะคะ ไม่โกงครับยินดี
เขาแอดน่ะจะไม่โกง
ใช่ แต่ไอ้เพื่อนบ้านๆนะ <laughs> มันจะโกงไหม B B B F F เร็วๆค่ะ
เฮ้ยเรานี่ก็
เออนอนเล่นดีกว่า
อย่าถามนะคะว่าทำไมเราถึงใส่ชุดดำ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องถาม เดี๋ยวเศร้าใจ
ถ้าจะถามก็อันนั้น
เดี๋ยวเศร้าใจค่ะ ไม่ต้องถามหรอกค่ะ คนทั้งประเทศก็รู้
อยากรู้ เอ้ยแค่เกมอันนี้เสร็จแล้วจะไปนอนอีกแป๊บนึงแล้วก็มาแคส
ไม่ เราจะมารอแคสพรุ่งนี้
อยากจะรู้ว่าในนี้คนตื่นกันหรือยังอ้าวเฮ้ย
สวัสดี
เอิมสวัสดีค่ะ อ้าวเฮ้
เข้าไม่ได้เหรอ
ย อืมถือ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยทำไมเข้าได้
ลองเข้าใหม่
จะหลุดนะมั้งแต่แก
ลองเข้าใหม่ ลองค้น
อุดตา
เดี๋ยวเราตัดไม้ไว้รอ
หลุดละ
ดูดิ รู้สึกแหลก อือหือ ของนะเด้งให้ช้ามาก เร็วๆค่ะเดี๋ยวน้องๆถามหา
ค่ะ โอ้ย
ไม่รู้จะถามหรือเปล่า
ถามพี่สิคะว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นั่นไงนั่นไงคนสร้างเซิร์ฟอยู่นู่น
ไอ้ย มันวางเองไม่ได้กดนะ
นี่คือ คนสร้างเซิร์ฟอยู่นู่น
อุ้ย
อ่ามี
อ้า เออ แหลกอืออือ
อ่านั่นไงคนสร้างเซิร์ฟ
หวัดดีค่ะอือ โอ้ย
เอ้ยฉันไม่ได้เข้าเซิร์ฟฉันนะ
ไม่ เออ
สวัสดีค่ะ
พี่ก็เข้าเซิร์ฟพี่ดิ เราจะไปเล่นเซิร์ฟพี่กัน
เซิร์ฟเนี่ยเหรอไม่มีไม่มีอะไรเลย
เออ อุ้ยขอโทษ สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ thank you ค่ะ
เอ้ยหกอัน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คนไทยหรือเปล่าคะ
โอ้ยทำไมไม่คนไทยเขาก็ไม่สนหรอกนะ
thank you ขุดเหมืองให้เขาก่อน เขาเอาของให้ด้วย เขาใจดีนะ
ดูดิขวานก็ไม่ให้อันที่มันเป็นหินหน่อย
อ๋อ ก็ได้อย่างนี้ก็ดีใจแล้วพี่ โลภเคยได้ยินไหมโลภมากลาภหายนะพี่ เฮ้ยพี่มีถ่ายรูปทอดสด
ดูไหมดูไหมจะพาไปดูพี่เมย์ค่ะ
อือหือใครก็ดูหรอกพี่
อ่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็มาต่อกันนะคะครั้งหน้าบ๊ายบาย
เฮ้ย
<laughs> แล้วทำไมของฉันไม่กิ่งขึ้นอ่ะ อ๋อนี่ไงเอาโอ้มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขอเป็นเพื่อนเขาก่อนดีกว่า อ้าว เอ้ยคนเยอะนะเซิร์ฟนี้
แบตฉันจะหมดแล้วบ๊ายบาย
จะหมดบ้าอะไรเหลือครึ่งหลอด
อ๋อเนี่ยเหลือครึ่งหลอดแต่พี่แบตเสื่อมแล้ว
เจ้าของเซิร์ฟคนเต็มหรือยังครับ
อืมยังค่ะ <laughs> ยังไม่เต็มค่ะถึงไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟแต่จะบอกค่ะ
อาจจะไม่เต็มก็ได้นะคะ
เฮ้ยไปดูคนแรก
เต็มหรือยังครับไม่ได้ยินครับ ยังครับ
แหน่แบตไม่เหลือ
<laughs> อ่านี่แบบไม่เหลือ ของจริงไหม
<laughs> ของจริงมาแล้วโอ้ โหเยอะ
รู้เปล่าว่าผมมาคือใคร
ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไร
แม่อยากกินข้าว
เฮ้ยเป็นไรกันอย่าฆ่ากัน อย่า อย่า
ครับอย่าตีกันนะครับ
เออ
ผมอัดคลิป อย่าตีกันครับ
จริง จริงเหรอคะ
คลิปอยู่นะครับ อย่าตีกัน
เขาก็อัดคลิป
น้องอยู่นี่
อืมฉันก็อัดคลิปเหมือนกันค่ะ ไม่ เออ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 
เออ ไหนคะ สวัสดีค่ะฉันเป็น
อย่าอย่าตีกัน
เข้าใจคำว่าอัดคลิป ไหม สองสามสี่
สองสามสี่ อ้าวตอนนี้ก็เบียดหมดแล้วกูรอดูโอ้โห
เออ ก็เราก็อัดคลิปเหมือนกันนะ
อย่าตีกันกลางรายการสิ โอ้โห
ถ้าค่า game mode ได้ค่า game mode ไปนานแล้ว
เราก็เอ้ยเราก็อัดคลิปเหมือนกันค่ะ
อย่าตี
ชื่อช่องชื่ออะไรเหรอคะจะไปติดตามค่ะ
โอ้โหยืนอึ้งมากจะไปติดตาม
สงสัยเขาไม่ได้ยินเสียงเรามั้ง
ใครพูดอ่ะ อู้ขอบใจ
ผู้ชายคนที่ชื่อ X อะไรนะ อุ้ย
อย่าแย่งกันครับ
ไม่ได้แย่งค่ะ
ไม่ได้แย่งค่ะมันเข้าตัว
อืม
เออ
โอ้ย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 
อ้า อ้า จะเอาใช่ปะ จะเอาใช่ปะ
เออ
เอาใช่ปะฮะ จะเอาใช่ปะเอาใช่ปะฮะฮะห่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ
ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบไป ถึงไม่หยาบแต่มันก็รุนแรงไปหน่อย ถ้าจะพูดต่อคนอื่น
เขาตีเราก่อนนะ
เอ้ยอยากกินข้าว
ขอโทษนะคะคุณตีผมก่อน
ก็ดีนะ จะได้ลงคลิปไปด้วย
เอ้ยเดี๋ยว แคสเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดี เราก็อัดคลิปเหมือนกันนะ เออ
อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยล่ะ
เออ
ช่องเลิฟมัมนะ กับช่อง บี พี บี เอฟ เอฟ ที วี
โอ้ยเนี่ยเขาหาตี
จะไม่ได้
อย่าตีกันครับอย่าตี
ตีก่อนนะ ช่วยไม่ได้นะ ตีก่อนนะ อ่ะอุ้ยอืมอืม ตีตี ตีตีเออ เรามาดูกัน เราจะมาดักรอ อืมอืม อืม เอ้ยเอ้ยเอะ อือ